สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุคนมื้อนี้กับผู้ป่วยยานิวกันละจ้าพี่น้องจ้ายานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมทั้ง รวมผู้บริหารอายุน้อยร้อยอาชีพ อยากประสบความสำเร็จด้านไหน ให้อยู่ในสังคมแบบนั้นงานนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ้าก็คือรวม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้โพสต์แบบนี้ล่ะพี่น้องพร้อมทั้งบริหารอายุน้อยร้อยอาชีพเนาะ รวมผู้บริหารอายุน้อยร้อยอาชีพ อยากประสบความสำเร็จด้านไหน ให้อยู่ในสังคมแบบนั้น สังคมที่พร้อมพัฒนาและมีหัวคิดเร็ว เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันสารพี่น้องจ้า เอฟ ซี หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นดีใจนำพี่น้อง สุดยอดผู้บริหารเนาะพี่น้องจ้า หลายผู้หลายเกินเลยพี่น้องรวมในหันกระเมียนพี่ดิวธีรภัทร ดิวธีรภัทรแล้วก็หลายคนพี่น้องจ้า เอฟ ซี หลายๆท่านก็ว่าผู้ใหญ่บ้านมาไกลมากแล้วมาอยู่ขอนแก่นเจอเพื่อนและสังคมที่ดีขอให้ปังๆ ทุกคนเด้อ การคบคนมีผลต่อชีวิตจริงๆค่ะ สุดยอดค่ะ ชื่นชมทุกคนนะคะ ดีงามค่ะ ชื่นชมคนรุ่นใหม่ สุดยอด สุดยอด เอฟ ซี หลายๆท่านก็สุดยอดมากค่ะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะคะ สุดยอด ผู้บริหารพันล้านมาเจอกันปังปังจ้า แม่นเนาะพี่น้องจ้าสะออน สุดยอด สุดยอด สุดยอดเต็มเลยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านก็ดีใจ จับมือกันเดินไปด้วยกัน รักและดูแลกันตลอดไปนะคะ ทีมเวิร์คค่ะ พี่น้องและผองเพื่อนจริงใจไม่สร้างภาพสุดยอดมากค่ะ อันนี้จริงค่ะ อยากเป็นแบบไหนให้อยู่สังคมแบบนั้น ชอบทีมนี้ไม่ค่อย พร้อมอุดหนุนค่ะ มีแต่คนเก่งๆ คนดีๆ รวมตัวกันสุดยอดมากค่ะ แม่นเนาะพี่น้องดีใจหลาย ดีใจนำเพิ่นสุดยอดมาก เอฟ ซี ดาราเพิ่มศีลเสมอกันนำพากันเจริญก้าวหน้าสุดยอดผู้บริหารรุ่นใหม่ เจ้ามาถูกทางแล้ว กลุ่มแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เดินหน้าจับมือกันไปจ้ารวยๆนะคะ รักและชื่นชมอยู่ในมุมเล็กๆนะคะ สุดยอดค่ะ เพชรก็คือเพชรจ้ารวยๆเฮงๆปังๆนะจ้า สุดยอดเลยเนาะพี่น้องผู้บริหารอายุน้อยร้อยล้าน ต้นแบบ คนอีสานรุ่นใหม่ทุกคนเก่งมากค่ะ แก๊งนี้น่ารักทุกคนเลยค่ะ ผมยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ น่าชื่นชมมาก มีแต่คนเก่งๆค่ะ รักทุกคนเลยนะคะ แม่นเนาะพี่น้องสะออน อายุน้อยร้อยล้านเพิ่นสุดยอดเลยลูก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้แสนเก่ง รวมพลคนอีสานพันล้านไผว่าคนอีสานจนคนรวยๆหลายกระด้อเด้อสิบอกให้สุดยอดมากค่ะ ภาพประวัติศาสตร์ ภาพแห่งความประทับใจ คือบ่มีบอสโนตกับบอสลูกแก้วนำแน่จ้าสั่นพี่น้องจ้าเก่งมากค่ะ รักทุกคนนะคะ ฉันรักทุกคนในแก๊งนี้ คนที่จริงใจและเก่งอบอุ่นมากจ้า แม่นเนาะพี่น้อง อายุน้อยร้อยล้านก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเฮงๆปังๆรวยๆ ยิ่งๆขึ้นไปจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย